รอยเล็บมันเดินนานเพียงหนึ่งใจ คือทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำดูแหลมคม ทิ่มแทง มันแทบจนจะทน ไม่ไหว ชีวิตจะไม่ยากเย็นขนาดนั้น โว้สองมือมันจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนั้นฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่โลกจาง วันเวลาไม่เคยจะลืมเลย อย่างไรเราคงจะเดินไปกับมัน เก็บทุกความ ผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่มีคำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเรานั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิต ของเรา เราจะทำให้มีความหมาย ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนั้น ฉันยังคงต่อไป ยังคงมีรักแท้ นั้นเป็น ทางในวันที่โลกจาง กับวันที่ฝันนั้นพร้อมจะเป็นเพื่อนตาย เส้นทางนี้ยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลาย ท้องฟ้ายังมีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย กับความเดียวดายกับคืนที่เหน็บหนาวแงนมองฟ้ายังเป็นวันเก่า มันคงเป็น หนทางที่ยาวไกลกอบทั้งหัวใจ ภาวนากับความมืดมิด ขอให้รักยังคงคุ้มครองเราอยู่ ถึงวันคืนที่หัวใจ ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้า มองไม่เห็นเนื้อ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนั้น ฟ้าท้าทายใจตนและจะมีฉันก้าวไป ยังคงมีรักเธอเป็นแสงส่องใจ ในวัน ที่หลงทาง
โอ้ย คนมั่วเลยวะขออภัย ลองร้องเวอร์ชันนี้ครั้งแรก เวอร์ชันมั่ว โอเคครับ เอฟ ซี พี่ตูนมาก โอเค อย่าได้ท้อแท้นะครับ เส้นทางมัน เหมือนในเพลงนี่แหละว่า มันอาจจะต้องแบบ เจออะไรที่แบบมืดมนมืดมิดนะ แต่สักวันเราก็จะเจอทางออกครับผมที่ไป เจอลำแสงที่ปลายอุโมงค์ครับผม ต่อสู้ต่อไป คนลำบากกว่าเรายังมีเยอะครับผม มีบ้าน มีข้าวกิน มีหมอนนอน มีที่นอน ก็ดีกว่า ป้าเคยบอกว่าอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขา อยู่สูงกว่าเราหรือรวยกว่าเรา ให้เรามองคนที่เขา ต่ำกว่าเรา แต่ไม่ได้ให้ไปดูถูกเขานะ แต่ให้มองว่า เนี่ยเขายังไม่มีบ้าน ไม่มีข้าวกิน ไม่มีที่นอน ไม่มีผ้าห่ม แต่ถ้าเรา พอมีปัญญาที่จะไปช่วยเหลือเขาได้ เราก็ช่วยเขาครับ ขอให้เจอลำแสงที่ปลายอุโมงค์ครับผม สู้ๆ Have a nice day ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนครับ แสงสุดท้าย อาจจะไม่ใช่แสงนี้ ยังมีอีกหลายแสงครับผม